มันหมายถึงไงโดนไล่อย่างเดียวใช่
ไอ้ตอนหล่นรถนะโหลโหลเพื่อน
มันไม่พูด
ฟังกูดันซ้ายมาฟังกู
แล้ว
ดันซ้ายขึ้นมาดันซ้ายขึ้นมาฟังกูเราพร้อมอยู่แล้วเราพร้อมอยู่แล้วดันซ้ายขึ้นมาดันซ้ายขึ้นมา
มึงฟังกูมึงหา
ไม่เป็นไรมึงฟังกูงั้นมึงชนเลยฟังกูชนเลยเนี่ยชนหน้าเลยชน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 เลย
ไอ้เหี้ยสัตว์มันเด้มันเด้
ฟังกูนะฟังกูนะ
พี่ตั้มมาฟังพี่ตั้มมาพี่ตั้มฟังพี่ตั้มฟังพี่ตั้มฟังพี่ตั้ม
จังหวะจะลงป้ายลงป้ายมันลงป้ายมันลงป้ายเห็นป้ายลงป้ายลงป้ายฟังกูลงป้ายลงป้ายลงป้ายรถพังไม่เป็นไรรถพังไม่เป็นไรฟังกูไปลงป้ายเดี๋ยวนี้ไปลงป้ายรัวเร็วเร็วเร็วลงป้ายใครไม่ได้อาวุธลงป้ายไปเร็วเร็วไปลงป้ายไปลงป้ายไปลงป้ายเดี๋ยวเหลือเยอะเดี๋ยวเหลือเยอะรีบลงไปดิ บอกให้ลงป้าย
ปืนมันล่วงหนึ่ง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 
ปืนล่วงปืนล่วงคัน
ค่อยค่อยมึงไหวอยู่แล้วพี่เชล
บ้านเราเยอะคนหลังบ้านเราเยอะ
หลังบ้านเราเยอะนะหลังบ้านเราเยอะนะ
หลังบ้านเราเยอะนะมัน
ค่อยค่อยค่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เคลียร์หลังบ้านให้จบเคลียร์หลังบ้านให้จบไอ้ติ่มไอ้ติ่มหลังไอ้ล็อกไปบ้านนู้นเลยไปล็อกเลยไปล็อก
เดิมค่อย
เฮ้ยมาขวาหน่อยขวาขวาเส้นขวาหน่อยมาเส้นขวาหน่อยเพื่อน
ได้บอลกูต้องเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ไม่เรา ไม่เพื่อนเราเอาออกเพื่อนเราออกมาหน่อยมาเส้นขวา
เราออกสองโต๊ะมาหลังบ้านเรามา
หลังบ้านเราดิ
มีแท็กหลังบ้านมันมีแท็ก
ไอ้ติมอยู่ไหน
อยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้านมัน มีแท็กดำนะมีแท็ก
ขวาเราส่งเพื่อนออกขวา
มันไปหลังบ้านมันหลังบ้านมันปืนไปหลังบ้าน
ที่ผมซ่อมรถกันนะไอ้ติ่มกูซ่อมรถแป๊บแป๊บแป๊บบนเขา
โอเคโอเค
มันซ่อมรถมันจะเอาเพื่อนออกมันซ่อมรถมันจะเอาเพื่อนออก
ศพหน่อยศพหน่อย
หากูหน่อยดิไฟฟ้า
สแลกเข้าเทสแลกเข้า
สวย
แกโบใครเนี่ย
เทสแลกตก
เฮ้ยมาช่วยบนเขาหน่อยดิเพื่อนโดนกดในไฟอ่ะ
ไหนไหนโกอยู่ไหนโกอยู่ไหน
บนเขาบนเขา
รถกูจะพัง
รถกูพัง
ไอ้บอสตกไอ้บอสตกมาช่วยบอสให้ดิมาช่วย
เอาศพออกไปหน่อย
เอาตัวนี้ไปมึงทุบไปเอามา
ศพออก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 ไอ้ โกยิงไปนะกูซ่อมรถอยู่
มาเล่นตรงกลางเฮ้ยเสียงอย่าหาย
หลังมาหลังมาพี่
พี่ชอบพี่ชอบรอหน่อยตัวนี้ตัวนึง
ดีข้ามันดีข้ามันดีข้า
ไอ้ล็อกไอ้ล็อกล็อกตรงกูตรงกู
เอาศพ เอาศพมาล็อกเอาศพไปพี่ เอาศพไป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 
ผมพังซ่อมไม่ได้
ไอ้เพื่อนเอาเพื่อนออกซ้ายมาเอาเพื่อนออกซ้ายมึงดูดิ
ล็อกกดล็อกกด ตายตายล็อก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 ตาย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 กาก ไอ้สัตว์นี่ยังกากเลย มาทำเหี้ยอะไร มาทำเหี้ยอะไรสัตว์
มาดิ เอาหน่อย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 
ตัวนี้ดิมาทำตัวนี้ดิ
ทำให้ ไอ้สัตว์
ไม่เหลือแล้วสาม
ฟอหมอ ฟอหมอไอสัตว์กากตาย
ยิงมาดิยิงมาดิกูซ้ำเองยิงมาดิ ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย
สัตว์ตาย
เกมก็แพ้เฮียแพ้ตลอดเฮียแพ้กูแบบโอ้โหโคตรกาก
เล่นไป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 
จะศพนี้จะศพนี้จะศพนี้
จริงเหรอจริงอย่างพวกกูไอ้ปากกระจอกไอ้เหี้ย
มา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 ไอ้ชุบเพื่อนหน่อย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 
พูดดิเฮีย พูดดิซอสไอ้กากไอ้กากเวลาเวลา เวลาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเวลาพูดดิพูดดิพูดดิคุยกันกากไอ้คนนี่มันเชี่ยไหวป่ะมึงตัวไอ้สายไหมไอ้อะไรแบบนี้
ไอ้กับฟินเมอร์ป่ะวะไอ้
ยิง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 
โบดิ ทำดีทำดี
ตาย
ไอเด็กเขี้ยไหวป้าไอสัตว์ไหวป้ามึงเหมือนคนละชั้นไอ้กระจอกไอ้น้องไอ้เชี่ยกระจอก
ไม้กูโคตรออกเลยไอ้สัส แม่งไม้กูโคตรออก ไม้กูโคตรออกเลย ตีเป็นตายตีเป็นตาย
ไหวป้าไอ้สัตว์กูด้วย เด็กใหม่ก็กากไอ้ควาย
แม่งไม่มีใครไหวกับกูเลยนี่หว่าเนี่ย ใครก็ได้ ไอ้นี่พกตังค์เยอะ โง่ไง ยาตันยาวิ่งมึงไม่ได้ใช้เลยนี่หว่าไอ้กาก เอามาให้กูใช้มา ขออนุญาตเอา ที่เก็บไปให้แฟนนะครับ ขออนุญาตป้อนงานข่าวด้วยนะครับ กูเอาหมดอ่ะ ดีดี แม่งมีหน่วยงัดรถแล้ว
เอาไอ้เหี้ยรถพัง
โอ้รถพัง
เอาง่ายคือผมปล้น ไปเอา AD เข้าแก๊งก่อนละกันไอ้เหี้ยนี่มี AD เยอะ
กูขอกล่องซ่อมได้ปะ
ไม่รู้
โอ้ยเฮียเอ้ยกูขับเข้ามาในวงโก
เหมือนพวก
ตู้ตัวปลอมไปตู้
ขอกล่องซ่อม
ไอ้เหี้ยนี่ตู้ ATM เปล่า ไอ้สัตว์ตู้ ATM ของมึงไงไอ้สัตว์
เอาเขามาเสียหมดไอ้ควายเอ้ย
ไอ้ทุเรศ
ขอกล่องซ่อม15
ไอ้ทุเรศไอ้ควยไอ้เหี้ยตู้ ATM ไอ้ควายโง่ ฝากไปบอกลูกพี่มึงด้วยนะไอ้เหี้ยอย่างกากเลยไอ้ควย
ไม่มีภาพเฮียอะไรเลยกระจอกควย
บอกเพื่อนหน่อยขาดอีกศพนึงอ่ะ
มา6096กระส่งจีให้เร็วๆ
บอกคนในไฟขึ้นวอเอ้ยเข้าวอเข้าวอ
ไอเจ โคตรหามันยิงกูตก
เหลืออีกศพหนึ่งอ่ะใครไม่มีศพ
แม่งไม่มีใครไหวกูจริงๆว่ะไม้กูไม่โคตรลั่นเลยอ่ะ เหมือนพวกไม้ปีศาจอ่ะ ไม่บอก
โคตรหามันยิงกูตกใช่ปะไอเด็กบอสตกไอเด็กบอสตกไอเด็กบอสตก
แล้วพี่ภูมิอะไรนะทักมาแล้วทักมาแล้วทักมาแล้วมีคนเอาแล้วมีคนเอาแล้วมีคนเอาแล้วกลับไปบ้านเลย
ผมมาโดนผมสไปเกอร์สไปเกอร์
ไอเด็กบอสตกไอเด็กบอสตกเบามาหน่อยไอเด็กบอส
นะไม่ใช่นะไม่ใช่
บอสเต็มอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เคยตกนะกูไม่เคย
เด็กบอสเยอะอะเด็กบอสในไฟยังมีอ่ะ
โง่เลยเหี้ยเอาอะไรมามั่นใจ
บอสไล่ฆ่าไล่ทุบอะไรไม่รู้เด็กบอสทำทุกอย่างเลยเมื่อกี้
นี่ห่อเลยป่ะห่อเลยป่ะ
มันยิงกูตกมันเรียกชื่อเด็กบอสใจเลย
โอ้โหได้ช็อตไม้หลายช็อตเลยอะ ซ้ำเป็นตายไม้กูโคตรออก ยิงปืนล่วงอีกหนึ่งโอ้โหอย่างนิ่ม กูเข้า LED เก็บตัว ปล้นตัวมันแล้ว LED เก็บ
เปิดตู้ไม่ได้
เดิมเลยอย่างกากเลยเฮียไฟ2 นาที โหดว่าในแก๊งมึงอ่ะเฮียถึงกากตัว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเปลี่ยนเจนใหม่กากเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
จบเลยจบลีก็อย่าลืม
Thank you for donation AD Thank you หลายๆ AD พวกมึง10 อันไม่ชุบกันเลยมั้งไอ้ควย AD คนละ10 อันพวกมึงไม่ชุบกันเลยดิ
โอ้นายปืนไม่ใช้เลยนี่ว่ะ
อย่างโง่ไอ้เหมือนพวกสุลุมพวกควายเหมือนพวกหมาแดกแฟบอะ
แผนดีแผนดีจัดเลยเฮียแผนดีจัดเลย
ขออนุญาตไปรับเงินหน่อยนะ
ลุงมาแจกเคสปะเนี่ยลุงไม่อะไรเลยเนี่ย
กูบอกให้นะเจอยาวๆพวกมึงอ่ะ
ปล้นเข้าตู้เลยปล้นของ
Thank you for donation DMH power by เสียไม่ได้
พี่โกไอ้โกไอ้เหี้ยกูซ่อมรถทีเดียวพวกมึงกลืนกันละ
DMH power by เสียไม่ได้ Thank you for AD
เอ้ยพี่บอสเหรอ
เออพี่บอสเอง
ไอ้แล้วถ้าแบบเนี้ยถ้าเราชนะมันจะคัดคนออกอีกเปล่าวะ
โอ้โหยุบแก๊งดีกว่าคัดไม่ไหวแล้ว
นี่ว่าได้ข่าวว่ามีแต่ตัวตึงๆเลยไม่เหรอเดิมพันอะไรเงี้ยป่ะ
เกตพี่มันโดนแผนพี่บอสพี่บอสหายแล้ว
ฟังนะกูเล่นกับพวกเดิมพันมาแต่ยุคแรกอ่ะยุคไอ้เหี้ยไอเฟกอ่ะยังโง่เลยควาย เสี่ยว
มึงมั่นใจจริงเหรอชนะพวกกู
มึงเอาบอสไหนอะมีหลายบอสจัดอะ
แหละดับความมั่นใจแม่งนอย
Thank you for the donation.
กูชอบเลยเหี้ย
Thank you, thank you.
เดิมพันเซตแรกอะ
ไอ้ศพปืนมา
ไอ้ตัวกูบอก
ใครมา
นะ อันนี้ตู้ไหนนะ
จะห่อแล้วมา
ตู้ATM มันเพื่อน
ไม่ มึงฟังนะไอ้ล็อก
ผมหยิบมาแล้วพี่ติม
Diamond Head Power by เสียไม่ได้ Thank you for AD หลายๆไม่ในตัว AD 90 อันมันไม่ชุบกันเลยยังไงวะ
มันหลอนเว้ยมันคิดว่ามีไอ้ตู้อยู่แล้วไอ้ตู้จูงควายได้
ใช่
แล้วตู้ปลอมมา
พี่อย่าชนะผมเลยพี่ผมไม่อยากโดนออกแก
มาจะห่อแล้วรวมหน่อยรวมส้มหน่อยถือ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 ส้มหน่อย
พอ นี่คือศพปืนเหรอพี่
ตอนแรกกูกล่าวว่าจะเอาโปโลมาช่วยไม่ต้องถึงมือน้อง
โอ้ไม่ต้องหรอกพี่ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกพี่ไม่ต้องหรอกแค่ผมคนเดียวพอแล้วพี่
อุ้มหน่อยอุ้มศพหน่อยอุ้มศพคามือหน่อยอุ้มศพคามือหน่อยจะห่อแล้วอุ้มศพคามือหน่อยอุ้มศพคามือหน่อย
ไอ้เหี้ยบัตรตัวเลียไหนวะโหลบัตรตัวเลียไหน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 บัตรไหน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 
อุ้มศพคามือหน่อยครับทุกคน เราจะห่อกันแล้วเราจะห่อกันแล้ว
ไหนไปหาบัตรตัวเลียกับผมฝากด้วยไม่อยากตัวเลียเลยเด็กเหี้ยสัตว์ที่ต้องหวังผลประโยชน์ไอ้กระจอกเหี้ย แต่พวกคุณ
เฮ้ยเพื่อนห่อแล้วเพื่อนห่อแล้ว เฮ้ยเพื่อนห่อแล้วเพื่อนห่อแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนห่อแล้ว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 เฮ้ย ฮัลโหลมันห่อแล้วฮัลโหลมันห่อแล้วห่อแล้วเพื่อนเราห่อแล้วเพื่อนเราห่อแล้วห่อหน่อย ห่อหน่อยเพื่อนเราห่อแล้วเฮ้ย
มันไปไล่ซื้อพวกกินของอะไรจากพวกเรา
พี่ชอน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  ส่งหน่อยไปส่งหน่อยไปส่งนี่หน่อยส่งนี่หน่อย
โอ้โห เล่นกับพวกเทียซิลเวอร์กระจอกเชื่อกี่ปีกี่ปีก็ผ่านอีกเยอะอีกเยอะ
เฮ้ยมีศพหนึ่งมีศพหนึ่งมาอุ้มหน่อยมาอุ้มหน่อยเนี่ยใครน่ะมึงมาเอาศพดิ นี่นี่นี่ เอ้ยมีศพเหลือมาเอาหน่อยห่อไว้ทิ้งบ้านก็ได้ ฮัลโหลเอาห่อ
เนี่ยที่บอกเนี่ยเอาไว้บ้าน
มาห่อหน่อยมาห่อทิ้งบ้านก็ได้ถ้าไม่ได้อุ้มอ่ะเนี่ยตรงกูเนี่ย
พี่เกตผมไม่ต้องอุ้มเราช่วยเพื่อนได้ป่ะแต่ว่าถ้าญาติมันมาไล่อ่ะ
ได้นะแต่ว่าเฟอร์อ่ะมึงอุ้มแล้วช่วยได้นะบอส
เอาสุดเลย
มึงเอาตัวรอดได้นะมึงเออ
โอเคโอเคได้
จากบ้านได้แล้วบอกจากบ้านได้แล้วบอกจากบ้านได้แล้ว
ไม่ใครโดนอะไรพูด
เซนเทน่านะ
ไอ้ฟูเรียดำใครวะ
ใครไม่ไหวเข้าอันนี้ไปก่อนเลยบ้านอ่ะถ้าโดนตำรวจยิงยางแล้วอ่ะ
ไม่ต้องอย่าเพิ่งล็อกบ้านนะ
ไปนะ
เข้าขับออกกูไปห่อนะไอ้กู
พี่ชอนโดนไล่นะไม่ห่อเลยไอ้เหี้ยตำรวจมา